ผู้ชมครับนี่คือบรรยากาศของหมู่บ้านเสนานิเวศซึ่งวันนี้โชคดีฝนไม่ตกนะครับ เป็นผลงานของอาจารย์ประสานนี่มีต้นไม้ มีมะนาว แล้วก็มีต้นฝรั่งแก้วมังกรกล้วยก็มีโอ้โหเยอะแยะเลย เยอะแยะผมเอามะพร้าวมาขายสวนแล้วงานนี้เพราะว่าที่บ้าน ก็จะรกอย่างนี้ครับแต่บ้านของอาจารย์ประสานจัดได้เป็นระเบียบเป็นสัดส่วนสุดยอดมากๆนะครับ เดี๋ยวจะไปคุยเจ้าของสวนหน่อยว่ามีมูลเหตุจูงใจยังไงจึงจัดสวนได้ดีอย่างนี้นะครับ
ครับ
อาจารย์ครับเป็นไงบ้างการจัดสวนอาจารย์ไปศึกษาเรียนรู้เติมเต็มมาจากที่ไหนครับ
อืม โอ้ยไม่เลยวิเชียรนี่ด้วยความชอบ
ความชอบนะครับ
นะสองคนกับอาจารย์เรวดีว่างๆแล้วก็มาช่วยกันดูอาจารย์วดีจะทำนู่นทำนี่ไม่มีอะไร
ครับ ครับ
มีสนาม
มีสนาม
แล้วให้หลานๆวิ่งเล่นใช่ไหม
สุดยอด
แล้วก็นี่กล้วยหอมทองอันนี้กล้วยหอมทองนะ
โอ้โหครับเป็นที่นิยมรับประทาน
ได้จากพระเทพสวย
ครับ
คือจูคันเชอร์ นี่กับแก้วมังกร
แก้วมังกรก็
แก้วมังกรใช่
ทานแล้วมีประโยชน์นะครับ
โอ้ปีมันออกเยอะเลยเหลือ3-4 ลูก
3-4 ลูก
มะนาวปีนี้ไม่ค่อยออก
มะนาวไม่ค่อยมีน้ำ
ไม่ค่อยลูกไม่มีใครลูกปีแล้วลูกเยอะปีนี้เลยมันอาจจะหยุดไปเลย
ทั่วเลย อ๋อ ครับ นี่ครับคุณผู้ชมครับผลงานของอาจารย์ประสานปลูกในกระถางวงปล้องนะครับสุดยอดมากๆครับนี่ฝรั่งร้ายเมล็ดโอ้โหสุดยอดสุดยอดสุดยอดนะครับ
อันนี้ฝรั่งไร้เม็ด ลูกใหญ่มาก ลูกใหญ่มาก ผมมานานนมแล้ว15 ปี
ครับ
โอ้ยินดีวิเชียรยินดี
ครับ นี่สุดยอดนะครับ ดูแต่ในคลิปตอนนี้เขากำลังซ้อมทอกเพลงบอกบ้านอาจารย์ฟองหลายวันหลายเดือนแล้วทอกเพลงบอกเพื่อที่จะเอาประวัติของผมไปเป็นบทกลอนในทอกขับกลอนเพลงบอก
ของอาจารย์แข็งแรง
เดี๋ยวก็ ครับ
ไม่มีอะไรดีเท่าสุขภาพ
ครับ
นะครับก็ขอให้โชคดีนะครับสวัสดีครับ
ครับขอบคุณมากครับนี่ กดไลค์หน่อยครับทั้งสองท่าน ครับคุณผู้ชมที่เคารพทุกท่านนะครับมะนาวไม่ทราบว่าจะเป็นพันธุ์แป้นพิจิตรนะครับซึ่ง
ยอด
อาจารย์ประสานก็ได้ปลูกไว้ที่หน้าบ้านนะครับในกระถางใบใหญ่นะครับก็
มีตลอดทั้งปี
เป็น มะนาวที่ดกค่อนข้างดกนะครับคุณผู้ชมครับแล้วก็สามารถที่จะเอาไปทำน้ำพริกน้ำจิ้มได้นะครับนี่ผลพวงจาก ความขยันของอาจารย์ประสานปลูกนู่นปลูกนี่ปลูกนั่นเยอะแยะนะครับมะนาวหน้าบ้านนะครับ นี่ครับต้นไม้ไม้ดอกไม้ประดับนะครับนี่บริเวณบ้านนะครับซึ่งตกแต่ง มุมบ้านสวยสดงดงามทีเดียวนะครับ
ห่อไว้เนี่ย
ก็ดกเหมือนกันมะม่วงอะไรครับอาจารย์น้ำดอกไม้นะโอ้โหไว้สุกหวาน
โม่น้ำดอกไม้ น้ำดอกไม้หวาน หวานมากมาก ยังจะสุกแล้วหวานมากๆเลย
หวานนะครับ
ใช่ปีนี้ออกน้อยมาก
ครับ
นะฮะ ยังไม่ถึงฤดูมันด้วย
ครับ
มันออกทั้งปีแต่ไม่ถึงฤดูมัน เนี่ยต้องห่อไว้
ครับอันนี้ครับต้นอะไรครับอาจารย์ครับดอกนี้
ดอกอะไรมันที่ผมไม่ทราบผลดอกไม้
ไอ้ดอกพุทธพิทยาหรือเปล่าอาจารย์พอจะรู้จักไหมครับ
ไม่ทราบ ตัวนี้ก็มุมนิดนึง เราตกแต่งนิดหน่อย
อ่า อ๋อตรงนี้มุม
ดอก มุมสวยๆหน่อยๆ
โอ้ครับสวยงามต้นหมากของผมมีเยอะแยะต้นหมากต้นแบบนู้นนะครับ
เนี่ย โอ้วิเชียรเยอะมากเลยเห็นวิเชียรปลูกไอ้บอนไซอ่ะ
ครับ เต็มเต็มบ้านเลยครับบอนไซเยอะ
มา นี่ไง
ต้นหมากอันนี้อาจารย์รู้จักไหมหมากอะไรต้นนี้
บ้านเก่า
หมาก
ไม่ทราบอย่างนี้ผมเนี่ยชอบเอาซื้อเอาใส่มาตั้งแต่เล็กๆนะเนี่ย
ครับ
นี่20 กว่าปี
มันมีหมากต้นหมากมีหลายยี่ห้อหมากแดงหมากเขียวหมากเหลืองแล้วก็นี่หมากนวล
โอ้ไอ้นี่หมักนวลมั้ง
นะครับหมากนวลครับเขาเรียกหมากนวล
ปลูกไว้เยอะ
ถ้าลงดินมันจะต้นใหญ่ไม่สวยไม่สวยต้องบังคับไว้
โอ้ใหญ่มากใหญ่มาก ฮะ
ต้องบังคับ
นี่ไม่ต่ำกว่า20 ปีต้นนี้กระถางเนี่ย
อืมโอ้ใช่ใช่ใช่
นะ
ใช่เดี๋ยวอาจารย์พาไปบรรยายมุมนู้นหน่อยครับซึ่งมีต้นไม้เยอะแยะ
ก็ มะม่วงส่วนมากจะเป็นมะม่วง
ครับ
แล้วก็นี่ไอ้ต้นในว่านหางช้างเนี่ยผมเอาไหม
อ๋อหางช้างครับ
ไอ้นี่นะผมตัดมาแล้วมาชำแบบเนี้ยวิเชียรเพราะเขาบางคนก็ทำแล้วมันทำแล้วมัน
ครับ อ๋อ
วิเชียรเอาไปเล่นดูสิ
เออมีครับที่นู่นมีเยอะแยะ <laughs> อ๋อแล้ว อ๋อมันก็สวยดีนะอม
เนี่ยผมมันตัดผมไม่แน่ใจมันแต่มันเนี่ยมาชำอย่างนี้ใช่ไหม
อ๋อมันติดใช่ไหม
มันติดแล้วมันก็ถางดีๆนะ
เออครับสุดยอดมาก
เนี่ยก็เนี่ยมัน
อืม
ขึ้นเยอะผมตัดแต่ว่ามันปัญหาคือตัดแล้วเนี่ยไม่ดี
ครับ วันก่อนที่อาจารย์ตัดกิ่งต้นม่วงที่ถ่ายคลิปต้นไหนครับเย้อะแยะเลย
โอ ย 4 ต้นตัดเองหมดเลย
สี่ต้น โอ้เก่งมากต้นใหญ่
เนี่ย นี่มันขึ้นมาเยอะแล้วแล้วก็ตัด
ก็ดีตัด มันจะได้
แล้วก็อย่างที่บอกใช่ไหม
ครับ
กองพนทึกเลย
ครับเป็นปุ๋ยครับเป็นปุ๋ย
เป็นปุ๋ย นี่ผมเพิ่งวานที่เพิ่งตัด
เอ่อ
ไอ้ต้นไอ้สีดอกสีเหลืองเนี่ยไอ้เนี่ยมันพวกกิ่งมัน
ครับ อาจารย์เอาน้ำหมักมาราดบ้างก็ได้ครับมันจะย่อยสลายครับจุลินทรีย์
โอ้ผมมีใช่
จุลินทรีย์ครับ
ไอ้เมื่อวานนี้ไอ้ต้นนี้ว่าจะตัดมันลมพัดหัก
อ๋อ
ลมอะไรกิ่งฉีกมันเลยตัดทิ้งเมื่อเช้าเนี่ย
ครับ อืม
ก็เนี้ยทำเองหมด
ครับสุดยอด
ตัดหญ้าตัดอะไรหมดทุกอย่างทำเองหมด
ครับ
เนี่ยปลูกดอกไม้
อ่า
ปีนี้ลองปลูกไอ้ บานชื่น
บานชื่นสวยดี
แต่นี่มันแกดอกมันเยอะมันแล้วแต่ดอกหงอนไก่ไม่ดีหงอนไก่มัน
<laughs> ดอกไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะสงสัยมันปุ๋ยมันไม่ถึง
ไม่สวย ดอก มัน ไม่ใช่มันเป็นพันธุ์นี้มันผมอยากปลูกหงอนไก่พันธุ์เตี้ยๆมัน
อ่า อ๋อวันเตี้ย ครับ
ไม่ใช่มันพันธุ์สูงแต่ก็โอเค
ครับ
แต่กะเพราเนี่ยมันขึ้นตั้งเต็มไปหมด
อืม กะเพราไว้แกงครับสุดยอดมาก
แต่ไอ้กล้วยหอมนี่กล้วยหอมทอง มันเป็น
อืม
tissue culture ที่บ้านอาจารย์นี่ก็ให้ผมมา2ต้น
ครับ
สองหน่อเล็กๆนะ
ครับ
มานี่มาขยายพันธุ์นี่ได้หลายรุ่นแล้วนี่รุ่นต้นนี้รุ่นที่3แล้ว
อ๋อใช่แตกเยอะ
นี่เพิ่งออกมาเนี่ย
ไม่ต้องซื้อ
ไม่ต้องซื้อ
ใบมะกรูดก็มีโอ้โหผักสวนครัวริมรั้วกินได้
ใช่ โอ้โห
สุดยอดนะครับแกงจืดแกงเลียงถ้วยหนึ่งซดน้ำข้าวร้อนๆก็โอเคเลย
ใช่ใช่ใช่ ดอกเยอะมากลูกโอ้ยที่เคยถ่ายภาพให้พาไปดูอะ
ครับ
แล้วหวาน
ครับ
แก้วมังกรนี่พอมันออกดอกแล้วนะ พอดอกมันหุบ42 วัน
โอ้สวย
หวานพอดี
ครับ
นี่ผมจะต้องรื้อเพราะว่ามันนานแล้วเดี๋ยว
ครับ
มันลูกมันเล็ก
ไอ้ดอกที่อาจารย์ถ่าย
เออแก้วมันก็
ในคลิปส่งให้ผมนี่สวยมากอ่ะ
เออ สวย
มันบานไปมันร่วงโรยไปแล้ว
มันเฉพาะคืนเดียวอ่ะ
อ๋อใช่
เนี่ยลูกนี้ลูกสุดท้าย
ครับ
เนี่ยถ้าลูกยังใหม่ๆลูกโตๆลูกแล้วเขียวอ่ะ
อ๋อ ครับ
นี่อันนี้ดอกสุดท้ายเก็บไปหน่อย
อืม
เดี๋ยวตัดชำ
คือของที่เราปลูกเองทานเองไม่เหมือนกับซื้อนะอาจารย์
โอ้ใช่
ผมจึงอุตส่าห์เอามามะละกอมาบอกว่าอาจารย์ซื้อกินก็ได้แต่ว่ามันไม่ใช่ที่บ้านผม
เอ้ย ไม่ใช่ใช่ใช่
ผมเอามาจนให้อาจารย์ทานมะละกอมันหวาน
โอ้ย บ้านวิเชียรมีตั้ง2 ไร่ใช่ไหม
<laughs> เยอะแยะครับ
โอ้โห
ปลูกไว้ทุกอย่างปลาปูอะไรก็มีก็ปลูกไว้ทุกอย่างที่ขวางหน้าไว้กินเอง
ดีดีดี ดี
ไว้แจก ส่วนมากจะแจกอาจารย์แจกคนโน้นแจกคนนี้
ดีป่ะ
<laughs> มีความสุข
มันมีความสุขนะ
มีความสุขครับมีความสุขอันเนื้อที่แค่นี้อาจารย์ก็โอเคครับปลูกนู่นปลูกนี่ได้เยอะแยะเลยครับเยอะแยะมากเลยครับ
เออใช่ใช่ เป็นการออกกำลังกาย
อาจารย์อายุคนนี้แล้วก็ทำดูแลอย่างนี้ก็โอเค
ถือเป็นการออกกำลังกายมากกว่า
อาจารย์ก็ถือว่าดูแลสุขภาพได้ดีมากครับ
79จะ80ไง
โอ้โหอาจารย์
<laughs>
ไอ้สมองสมาธิความจำยังไม่เสื่อมนะอาจารย์ยัง
อืมก็พยายาม
บางคนลืมแล้วเลอะเลือนแล้วจำอะไรไม่ได้แล้วหลงแล้ว
อืมใช่ใช่ใช่
อาจารย์อยู่ให้นานๆหน่อยนะครับอาจารย์นะอ
ต้องพยายาม
ยู่ให้นานๆให้ อยู่ไม่หลงไม่ลืม
อืม ต้องถึงออกกำลังกาย
อยู่เป็นร่มโพร่มไทร
ปกติผมจะเดิน
ครับ
เดินที่เนี่ย
ครับ
ตอนเย็นกลางคืนเนี่ย
อืม
เดินประมาณร่วมชั่วโมงโอกาสดีลมตึงตึงเลยเงี้ยโหมันหาที่ไหนได้เงี้ย
ครับ ใช่สบาย ครับ
ออกซิเจนเต็มที่
เป็นร่มโพร่มไทรลูกๆหลานๆเป็นกำลังใจให้คนที่รู้จักสุดยอดมาก
หวังว่าวิเชียรก็เป็นเช่นเดียวกันนะ
ๆครับ
อายุแล้วให้มันยืนยาว
นะผมก็อยากจะ
แล้วก็ มีลูกมีหลาน
เห็นน้องบีมรับปริญญาบ้าง
เอ้ยไม่ช้าไม่ช้าไม่ช้า
<laughs> น้องโบรับปริญญา ครับ ก็
ไม่ช้าไม่ช้าไปทีละปี
อีกหน่อยเขาก็เข้าเป็นนักกีฬามหาวิทยาลัยเขาไปแข่งเทควันโดนู่นนี่นั่นอีกเขาก็ ไปตามวิธีเขา
ดี โดยเฉพาะถ้าเป็นลูกมีลูกที่ไม่เกเรและเรียนจะไม่ต้องหวังจะเรียนเกียรตินิยมแต่ว่าเรียนดีไปได้และสังคมก็ดีเงี้ยผมว่าอนาคตก็ไปได้ดีทั้งสองคน
ครับ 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 โอเคเลยครับคุณผู้ชมที่เคารพทุกท่านเมื่อสักครู่นะครับก็ได้คุยสัพเพเหระกับอาจารย์ประสานนะครับซึ่งในพื้นที่ใกล้ๆบ้านบริเวณบ้านก็มีต้น กล้วยต้นมะม่วงต้นฝรั่งนะครับแล้วก็มี พืชผักผลไม้หลายๆอย่างนะครับก็วันนี้ คลิปนี้อาจจะเป็นประวัติศาสตร์นะครับที่จะเก็บไว้เป็นส่วนตัวจะเก็บฝากไว้ใน YouTube แล้วก็เดี๋ยวจะตัดต่อส่งให้อาจารย์ไว้ดูเล่นๆนะครับแล้วจะเป็นที่ระลึกเขาแล้วกันนะครับผมวันนี้ก็รู้สึกเป็นเกียรติและก็ดีใจอย่างมากที่ ได้ประสานล่วงหน้ามาแล้วก็ตั้งใจจะมาอาจารย์บอกว่ายินดีต้อนรับแล้วก็ว่างตลอดนะครับกลัวว่าอาจารย์จะเป็นภาระจะไปติดคิวไปนู่นนี่นั่นก็ในที่สุดก็เคลียร์ได้อาจารย์ก็ว่างยินดีต้อนรับก็ดีใจมากประทับใจและก็ขอบคุณของที่ซื้อให้เป็นของขวัญรางวัลในโอกาสที่เกษียณอายุ นะครับวันเวลาผันเปลี่ยนเกษียณแล้วพระดวงแก้วในดวงจิตของศิษย์ฝันศิษย์ยังรักยังอะไรใจผูกพัน ยังยึดมั่นกตัญญูด้วยรู้คุณนะครับเพราะฉะนั้น ต้องขอขอบคุณอาจารย์ประสานและอาจารย์เรวดีนะครับที่ยังรักยังผูกพันยังคิดถึงเหมือนเดิมไม่เคยเปลี่ยนแปลงเช่นเดียวกันนะครับเพราะฉะนั้น อาจารย์เรวดีอาจารย์ประสานนะครับความผูกพันความคิดถึงก็มีให้ซึ่งกันและกันเสมอนะครับคลิปนี้ก็คงจะต้องจบไว้เพียงแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ